หนังหุ้มปลายของผู้ชายเสียวไหม สวัสดีครับ trainervic นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากสาวๆกันอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมจะพาสาวๆไปรู้จักกับน้องเคของผู้ชายแบบละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกไว้ก่อนว่าผมเอาเรื่องราวเหล่านี้มาจากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะครับ ในคอร์สนี้จะมี 1 บทเรียนเต็มๆเลยที่จะสอนให้สาวๆเนี่ยรู้จักน้องเคของผู้ชายแบบ 360 องศาเลย ให้คุณรู้ว่าตรงไหนบ้างที่ไปโดนแล้วมันจะเสียวตรงไหนบ้างไปโดนแล้วผู้ชายจะชอบ ตรงไหนบ้างที่โดนบ่อยๆ โดนย้ำๆแล้วผู้ชายจะเสร็จนะครับ แล้วหนึ่งในจุดสำคัญที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของผู้ชายก็คือหนังหุ้มปลายบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญมันแค่เป็นอวัยวะส่วนเกิน หรือมันแค่เป็นเนื้อเยื่อผิวหนังส่วนเกินออกมาที่ผู้ชายหลาย ๆ คนต้องไปขลิบมันทิ้งหรือตัดมันออกไปเนี่ยนะฮะผมจะบอกไว้เลยไอ้ส่วนเกินนี่แหละสำหรับผู้ชายคนไหนที่ยังมีมันอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเสียวความสยิวแบบพิเศษขึ้นมาได้นะฮะเพียงแต่สาวๆจะต้องรู้วิธีการที่จะไปเล่นหรือไปสัมผัสกับมันอ่ะก่อนอื่นผมต้องอธิบายให้คุณฟังก่อนว่าน้องเคของผู้ชายเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ แบบ ผู้ชายบางคนเนี่ยลักษณะหนังหุ้มปลายจะเปิดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาอาจจะไปขลิบมาแล้วตั้งแต่เด็กหรือขลิบตอนโตก็ตาม ประเภทนี้จะไม่มีหนังหุ้มปลาย ดังนั้นน้องเคของเขาเนี่ยจะไม่ไวต่อสัมผัสนะฮะอันเนี้ยเวลาคุณใช้มือหรือใช้ปากให้เขาอาจจะต้องใช้จังหวะรวดเร็วนิดนึงหรือความรุนแรงมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าส่วนหัวของน้องเคเขาจะเปิดอยู่ตลอดเวลา ตรงกันข้ามกับผู้ชายอีกประเภทหนึ่งที่มีลักษณะของหนังหุ้มปลายที่ปิดตลอดเหมือนดอกจำปี ใครเคยเห็นน้องเคของเด็กๆนะฮะที่เราเรียกว่าปิกาจูเนี่ยนะฮะของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆเนี่ยมันจะปิดอยู่เสมอเลยไอ้ส่วนหนังข้างนอกเนี่ยอันเนี้ยถ้าโตแล้วมันยังเปิดเองไม่ได้หรือไม่สามารถเปิดออกมาได้เลยนะถ้าคุณมีแฟนที่มีลักษณะนี้นะรีบแนะนำให้เขาไปหาหมอเลยต้องไปขลิบนะเพราะว่าเขาจะไม่สามารถเปิดออกมาล้างภายในได้ แล้วมันจะทำให้หมักหมมเชื้อโรคทั้งแบคทีเรียและไวรัสอะไรต่างๆ และเป็นพาหะนำโรคติดต่อมาสู่ผู้หญิงด้วย ที่สำคัญกลิ่นมันจะเหม็นนะครับสาวๆใช้ปากให้เขาเนี่ยสาวๆอาจจะเป็นลมหงายท้องไปเลยว่าโอ้ พี่ขาทำไมพี่จูจุเหม็นขนาดนี้คะหนูทนไม่ไหวหนูรับไม่ได้นะฮะดังนั้นนะครับถ้าคุณโชคร้ายไปเจอแฟนที่เปิดไม่ได้เลยเนี่ยเป็นจำปีน้อยเนี่ยนะครับแนะนำให้เขาไปขลิบซะมันไม่เจ็บเดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ทันสมัยแป๊บเดียววัน2วันก็หายใช้การได้เหมือนเดิมนะครับเรากลับมาถึงแบบที่ 3 คือแบบสำคัญที่ผมนำมาฝากในวันนี้คือผู้ชายแบบที่เวลาอ่อนตัวหนังหุ้มปลายปิดอยู่ เวลาแข็งตัวสามารถเปิดขึ้นลงได้ อันเนี้ยผมจะบอกเลยว่าสาวๆสามารถเล่นสนุกกับไอ้หนังหุ้มปลายของเขาได้ อย่างแรกเลยคุณสามารถจับมันลูดขึ้นลงได้นะครับเวลาที่คุณจับไอ้บริเวณหนังหุ้มปลายเขาเนี่ยอาจจะกำหลวมๆหรืออาจจะใช้แค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ก็ได้จับอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณลูดมันขึ้นลงเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ชายเกิดความสยิวหรือเกิดความเสียวนั่นเองนะครับอีกแบบหนึ่งถ้าเวลาคุณใช้ปากเวลาคุณออรัลให้ผู้ชายใช้ปากให้ผู้ชายแล้วอยากจะมี feel แบบเย้าแย่เย้าแย่ ทำให้เขาเสียวทำให้เขาสะดุ้งทำให้เขาตื่นเต้นเนี่ยคุณอาจจะใช้ริมฝีปากของคุณเนี่ยเม้มเล่นบริเวณหนังหุ้มปลายให้เขาได้มันเป็นการกระตุ้นอารมณ์ปลุกอารมณ์ให้เขารู้สึกสยิวรู้สึกกระเด้งรู้สึกขนลุกนะครับอยากเรียนเทคนิคมากกว่านี้สอนแบบละเอียดละเอียดกว่านี้ซึ่งผมอธิบายในคลิปนี้ไม่ได้นะครับสาวๆสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะครับใครสนใจรีบทักมาเลยที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับอ่ะวันนี้ผมพิเศษให้นิดหนึ่งถ้าใครดูคลิปนี้แคปหน้าจอมาแล้วมาซื้อคอร์ส Lip Secret ผมลดให้คุณทันทีเลยในราคาพิเศษนะฮะอยากรู้ว่าลดเท่าไหร่ก็ต้องทักมาถามกันที่ Line @trainervic นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ